สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ โสธารัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช สพม.ของเราได้ดำเนินการตามโครงการนโยบายสุขาดีมีความสุขของท่านรัฐมนตรี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสพฐ.ภายใต้การนำของท่านว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดา ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนากายภาพที่เป็นพื้นฐานนะคะ เป็นข้อมูลพื้นฐานสู่การพัฒนาลูกๆนักเรียนให้มี ความสุขในการเรียนและไปสู่ความสำเร็จในลำดับต่อไป สพม.ของเรามีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 71 โรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา เราได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งผลตอบรับจากการนิเทศติดตามของผู้บริหารการศึกษาของท่านศึกษานิเทศและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับคำชื่นชม คำขอบคุณจากโรงเรียนจากลูกนักเรียน ถือว่าเป็นโครงการที่ดียิ่งค่ะ เราจะพัฒนาสุขาดีให้มีความสุขทั้ง 5 สนะคะ สะอาด ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐาน สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามตามนโยบาย และปรับตามบริบทของพื้นที่ ขอบคุณโครงการดีๆค่ะ สพม.นครศรีธรรมราชพร้อมที่จะทำงานเพื่อดูแลพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีคุณภาพค่ะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ห้องน้ำโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้กันค่ะ ว่าแต่นี่คือโครงการอะไรนะคะพี่แก้ม
โครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ซึ่งห้องน้ำโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ของเรานะคะ มีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม อ่างล้างมือ แล้วก็มีการสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการโดยพื้นห้องน้ำของเรานะคะ จะแห้งตลอดเวลาทั้งภายในและภายนอก และมีกลิ่นหอมน่าใช้งานค่ะ
สอที่2นะคะสะดวกโรงเรียนของเราเนี่ยมีการทั้งซ่อมแซมบำรุงประตูและช่องระบายอากาศเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ
ผมเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราช แล้วก็ท่านผอโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ได้มาจัดประชุมอบรม ครูในเรื่องของ AI Generative AI เพื่อการศึกษา แล้ววันนี้ก็โชคดีว่าได้อยู่มาเยี่ยมชม ห้องน้ำที่สะอาดแห้งและหอม
แห้งและหอมค่ะ
ของท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็เรียนยืนยันว่าทุกพื้นที่ทำกันอย่างเต็มที่นะครับ ท่านผอคิดว่าไงบ้างครับเรื่อง
ค่ะก็ถือว่าเป็นนโยบายที่มีประโยชน์กับลูกๆนักเรียนอย่างมากค่ะที่ได้ให้นักเรียนได้มีในเรื่องของกายภาพที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วก็ตอนนี้เราเปิดโอกาสทั้งครูทั้งนักเรียนค่ะได้ใช้ห้องน้ำร่วมกันก็จะได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของคุณครูกับนักเรียนด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะ
และที่สำคัญมันจะเป็นแบบให้เขากลับไปดูแลห้องน้ำที่บ้านของเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็มาตรฐานเดียวกัน ท่านผอเหนื่อยไหมครับทำห้องน้ำเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามาเพิ่มเติมในส่วนของที่ท่านได้มอบนโยบายค่ะก็คือดูแลให้มีสะอาดสวยงามค่ะถูกสุขลักษณะค่ะ
ครับ ครับผมครับผมต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ที่กรุณาให้นโยบายดีๆกับพวกเรานะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยานะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาลงพื้นที่เพื่อที่จะร่วมให้กำลังใจกับท่านผู้บริหารและคณะคุณครูของโรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยา และในวันนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา และความเป็นอยู่ของนักเรียนในสถานศึกษาวันนี้ เรามีท่านผู้บริหารที่จะมาร่วมดูแลในส่วนของกระบวนการตรงจุดนี้ ที่สำคัญที่สุดครับในขณะนี้ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของสุขาดี วันนี้เราจะมาเรียนรู้และดูแลในส่วนของสุขาดีของโรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยากันครับท่านผู้
ครับสวัสดีครับ ผมนายวิจารณ์ยินพลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนชวดเพ่งธรรมวิทยาครับสำหรับในเรื่องของห้องน้ำนะครับหรือสุขาดีมีความสุขนะครับของเรานั้นห้องน้ำเนี่ยมันก็จะแบ่งแยกเป็นโซนเลยนะครับก็คือในโซนทางทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นของนักเรียนหญิงซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด15 ห้องนะครับส่วนทางโซนทิศตะวันตกก็จะเป็นของนักเรียนชายอีก15 ห้องปัญหาของสุขาดีของเราเนี่ยปัญหาก็คือน้ำ จะเป็นน้ำสนิมเหล็กนะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ป่าพรุแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ที่เรามาใช้ในการทำอ่างล้างหน้าอะไรต่างๆนะครับ เราต้องมาใช้วิธีการบูรณาการนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นโลหะที่อยู่ด้านล่าง แล้วปรากฏว่ามันจะเกิดสนิมเราก็บูรณาการนะครับ เอานักการมาดำเนินการ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นมันสามารถไหลแล้วก็ผ่านเข้าไปในช่องได้ แล้วก็มีการติดกระจกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ส่วนการดูแลของความสะอาดก็จะมีเจลมี อุปกรณ์ในการล้างห้องน้ำแล้วก็จะมีเรื่องของความหอมก็เราใช้ใบเตยของเราใช้ใบเตยในการที่จะสะอาดให้หอมนะครับก็
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา